บ้านอุดรธานี
นี่คือเด็กเหรอ
ไม่ใช่ นี่ไงงานบริจาค ตรงนี้งานบริจาค เลี้ยวขวาเข้าเลย
นี่เหรอ
ใช่ วันนี้เราจะเอาเสื้อผ้านะคะ มาบริจาคที่ บ้านเด็กอุดรธานีกันนะคะ หรือบ้านข้าวสารนั่นเอง
รุ่นอย่างเงี้ยจะเยอะเนี่ยรุ่นน้องอ่ะ เยอะร้อยกว่าร้อยประมาณร้อย
อ๋อเด็กโตเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวจะเยอะกว่า เห็นเยอะกว่าน้อง
มีแต่ผู้หญิงเหรอคะที่นี่
แรกเกิดถึง6 ปีจะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแต่ถ้า6 ปีขึ้นมาเออ7 ปีขึ้นมาเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงที่ไปโรงเรียนเนี่ยมีแต่ผู้หญิงหมดข้างนอกอ่ะ
เขาไปเรียนที่ไหนครับตอนนี้
โรงเรียนค่ายโรงเรียนบ้านข้าวสารอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือแบบกระจายไปเรียนแล้วแต่ว่าตรงไหน
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่เด็กสอบ
แต่ว่าตอนเย็นก็กลับมานอนที่นี่อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะโตๆพวกเป็นสาวก็เรียนอยู่ที่กาญจนา
อ๋อ
แล้วอันนี้ถ้าเราเอาของผู้ใหญ่มาเขาก็เอามีเอาออกไปแจกข้างนอกด้วยใช่ไหมคะเห็นเขาว่า
อ๋อใช่ใช่ถ้าเป็นเสื้อผ้าแบบคนแก่อะไรเงี้ย ก็จะมีที่ว่าเวลาเราไปเยี่ยมพวกเคสช่วยเหลือใช่พวกนิคมต่างๆพวก
บ้านกลุ่ม
หมู่บ้านวังสามหมอกุมภาวาอะไรอย่างที่เราได้ออกไปพื้นที่นะคะ ถ้าเหลือจากที่ว่าลูกเราใช้แล้วเราก็เอาไปด้วย
อาหารอะไรนี้อาหารแห้งอะไรนี้บริจาคได้หมดเลยนะ
ได้หมดค่ะ
อ๋อเราเอาอาหารเอาขนมมาเลี้ยงได้
ใช่ค่ะขนมอาหารแห้งอะไรรับหมดทุกอย่าง
แต่ว่าต้องบอกก่อนใช่ไหมคะ
ถ้าเป็น
ถ้าสมมติจะเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับ
ของแห้งไม่ต้องบอกแต่ถ้าเลี้ยงอาหารต้องแจ้งก่อน
เออถ้าจะเลี้ยง
ถ้าเลี้ยงเด็กเล็กอะครับต้องทำยังไงบ้างครับต้องมาแจ้งก่อนเหรอ
แจ้งก่อนค่ะมีเบอร์โทรไหมคะ
เด็กเด็กเล็กมีประมาณกี่คนนะครับ40
ที่ทานข้าวได้ก็ประมาณ40 คน
เด็กเล็กกลุ่มเด็กเล็กอะเนาะ
ใช่ค่ะ40 50ประมาณเนี้ยที่ทานได้นะ ก็ได้ทุกวัน
อ๋อก็โทรมาแจ้งว่าเราจะมาเข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวัน
ใช่
เราต้องเอาอาหารมาหรือว่าให้ที่นี่เตรียมให้หรือว่าเรา
ก็แล้วแต่ทางเราจะไม่ได้ทำอาหารเองคือจะเหมาร้านให้ใช่
ก็ไปซื้อเหมือนกัน โอเคโอเคนอกจากเราจะเหมามาเอามาก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคไป
เลี้ยง บรรยากาศ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ เอาของมาบริจาคหรือว่ามาเลี้ยงอาหารเด็กๆได้นะคะ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรธานี โทรมาตามนี้เลย